ปัญจศีลานิยาจา ขอเรียนเชิญท่านชนาธิป โคกดีประธานพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชามือครับ พระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมด เรียนเชิญนะครับ
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สุรานาถายา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามิ
ตติยัมปิธัมมัง
เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทัง
เมรยามัจจปมา ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตราธัมมาอัมพยากตาธัมมยังยังวะปนาราปตัสสมิงสมเยนะตัสสมิงสมเยอัญจขันธารูปังอันโตสังขาราขันโทวิญญาณ ยังกินจิรุอาริกังวะสุขุมังวะหีนังวะปณิตังวะยัง Vayadhammino.
รองเจ้าอาวาสวัดสง่างาม เป็นตัวแทนของหลวงพ่อครูสิริพัฒนสุ
Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. So yathā maṇi jotiraso sabbarogo dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro āyu vaṇṇo sukhaṃ.